เดี๋ยวพามาดูแบบ real ๆเลยคันนี้เพิ่งลงจัดให้ดูก่อน รุ่นนี้ผมเชื่อว่าหลาย dealer หลายโชว์รูมยังไม่ลงครับ แต่มันจอดอยู่โชว์รูมแล้วไหนๆมันมาลงแล้วนะครับ ผมก็เลยพามาพูดรายละเอียดหน่อยแล้วกันมิตซูบิชิไทรทันในรุ่น All New Triton ในรุ่นเริ่มต้น 820,000 บาท มีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้าง เดี๋ยวมาเจาะรายละเอียดให้ครับว่า 820,000 บาทนี้เหมาะกับใครและคุ้มค่าขนาดไหน มาเริ่มที่ด้านหน้าของตัวรถก่อนครับ รถคันนี้คือ Mitsubishi Triton ในรุ่น All New Triton เปลี่ยนเครื่องใหม่ เปลี่ยน body ใหม่ เปลี่ยนเชสซีใหม่ แล้วก็มีถูกพัฒนามา คันนี้คือตัวถูกที่สุดในรุ่น 4 ประตูที่เป็นรุ่นยกสูงนะครับ ในรุ่น Pro Pro จะมีแค่ตัวเกียร์ธรรมดาเท่านั้น ส่วนเกียร์ออโต้จะมีตั้งแต่รุ่น Prime ขึ้นไปนะครับ ด้านหน้าออกแบบมาเหมือนกันกระจังหน้าเป็นสีเดียวกับตัวรุ่น Prime ก็คือสีดำเงาแต่สิ่งที่ต่างกันนะครับ โอ้โห รู้สึกได้เลยว่าอะไรวะเนี่ย ไฟ daytime หายไปครับ เปลี่ยนเป็นไฟหรี่แทน ไฟโปรเจคเตอร์ที่เป็นแบบ LED หายไปครับ ให้เป็นหลอดไส้แบบธรรมดา และไฮไลท์กว่านั้น เดี๋ยวผมเปิดอะไรให้ดู นี่รอตรงนี้นะ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ดูนี่ โทษที ไฟหน้าเหลือง ไฟหรี่เหลือง ไฟตัดหมอกขาว งง งงเลย งงในงงอีกทีนึง แล้วงงงกว่านั้นคืออะไรครับ ออปชั่นรถสมัยนี้มันไม่มีแล้ว ล้อ 16 นิ้ว มาดูนี่ ล้อของเดิมจากตัวรถครับ มาขอบ 16 นิ้ว หน้ายาง 265 70 R16 สายยางเนี่ยก็ค่อนข้างมาบรรทุกซะส่วนใหญ่แล้ว ไม่ใช่ Passenger ที่เป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแก้มยางที่มันเยอะก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยนุ่มมากตามตัวแก้มยางแค่นั้นเลยนะครับ ด้านข้างยังคงมีตัวที่เป็นตัวกระจกมองข้างแบบโครเมียมแบบปกติทั่วไป แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีที่เปิดมือแบบทั่วไป แต่ไม่มี keyless นะ เดี๋ยวไปเจาะข้างในอีกรอบหนึ่งบันไดข้างที่มีรายละเอียดการเก็บงานเนี่ยค่อนข้างดี ยังคงมีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกได้ชัดและเห็นโคตรชัดเลยคือตัว body รถทรงรถเนี่ย ขอบ 17 นิ้วเนี่ยผมโดนด่าบานเลยนะ เพราะว่าการเปิดตัวแล้วก็รูปทรงมันค่อนข้างไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่ เพราะล้อเนี่ยมันไม่ทันสมัยนะครับ พอขอบ 16 นิ้วนี้มาตูดกระดกช่องว่างระหว่างซุ้ม มันก็จะทำให้รถคันนี้เนี่ยรู้สึกว่าโดดๆหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเอาไปแต่งก็ไม่ใช่ประเด็น ด้านหลังครับมีถูกตัดตัวอุปกรณ์ไป คือตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวไฟท้ายที่เป็นตัว T-Trap คือไฟที่เป็นเหมือนรูปตัว T ที่มีการเปิดตัวมีไฮไลท์ของตัวรถอยู่แล้ว ตัวนี้ไม่มีถูกตัดทอนออกไปครับ แต่ยังคงมีตัวที่ล็อกฝาท้ายมาให้ มีกล้องมองหลังมาให้ เพราะด้านหน้ามีจอ กันชนท้ายยังคงมีให้ ถ้าตัดนี่โหยน้อยใจนะ 820,000 กับปี 2023 มันไม่เหมาะแล้ว เดี๋ยวผมมาเจาะด้านในอีกนิดนึงแล้วกัน ตัวด้านในเนี่ยรู้สึกเลยว่าต่างเยอะ แล้วก็ เพิ่มไป Prime ดีกว่า Prime อีกไม่กี่หมื่นบาท และได้ออปชันที่มันเยอะกว่า เดี๋ยวมาดูด้านนี้ครับ เปิดภายในเข้ามานึกว่าตอนเดียวโทษที ตอนเดียวมีเบาะหนัง PVC นะ แต่ตัวนี้ไม่มีอ่ะ ผมสตาร์ทก่อนร้อน กุญแจเป็นกุญแจเสียบนะครับ ไม่ใช่ keyless เป็นกุญแจแบบเดียวกับในรุ่นตัว single cab ที่เป็นตอนเดียว และข้างประตูมาดูนี่ มีลาย Kevlar ให้ มีที่ปลดล็อกให้ มีกระจกข้างให้ แต่ที่เปิด สีดำด้านพระเจ้าช่วย โอ้โห ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงิน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำเงา ก็ค่อนข้างรับมือกันอยู่ โอ้ไม่มีนุ่มเลยโทษที อ่ะมีลำโพงให้ก็ยังดี มี tweeter ให้ มีช่องอย่างเดียววะเนี่ยผมไม่แน่ใจ น่าจะมีช่องอย่างเดียว เพราะ4ตำแหน่ง4ประตู แล้วก็มาดูภายในนิดนึงครับ ว่าภายในมีอะไรถูกตัดทอนไปบ้าง รอบนี้จะไม่เห็นหน้าผมนะ แต่จะให้เห็นวัสดุจริงๆ ที่ทำให้ตัวรถเนี่ย รู้สึกว่าคุ้มไม่คุ้มแค่นั้นเลยนะครับ สิ่งที่ต่างเยอะมาก พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีแล้ว เป็น PVC แบบเดิมธรรมดาทั่วไปที่เป็นเหมือนกับตัวตอนเดียว control ที่พวงมาลัยยังคงมีแบบปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ control ที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียง เพลงถัดไป media ถัดไป รับสายวางสายยังคงมีแบบปกติทั่วไป แต่สิ่งที่ต่างคืออุปกรณ์ที่ตกแต่ง accessory พวกนี้ถูกตัดทอนไปหมดเลยนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเหมือนกัน แล้วก็มีหน้าจอที่ให้มาเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่ถูกตัดทอนไปคือระบบแอร์ แอร์ดิจิตอลไม่มีนะ ถ้า Ultra มีระบบ Dual Zone แอร์2โซน แต่ถ้าเป็นตัว Prime จะเป็นโซนเดียว แต่ปรับอุณหภูมิได้ปรับฮีเตอร์ได้ แต่พอเป็น Pro ปุ๊บเริ่มต้นเนี่ย โอ้โห ตัดยับ นี่แต่มีฮีเตอร์แบบหมุนให้ มีระบบแรงลมแบบ manual ให้ มีระบบไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาให้นะครับ ไล่ฝ้ากระจกหน้ายังคงมีนะครับ แล้วก็มีระบบหมุนเวียนอากาศภายในภายนอก มีด้านนี้จะเป็นตัว Auto Stop and Go แล้วก็ตัวระบบ Traction ยังคงมีแบบปกติ แล้วก็เรือนไมล์ที่ถูกตัดทอนไป เรือนไมล์หายไปเยอะนะ เพราะถามว่าเรือนไมล์เนี่ยถ้าเป็นLCD TFT แบบปกติที่แบบสวยๆเนี่ยมันก็จะทำให้รถดูแพงขึ้น แต่พอมันถูกตัดทอนไปให้เป็นสีส้มๆเหมือนตอนเดียวอ่ะ ผมก็งงเหมือนกันราคา 800,000 กว่า แต่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ราคาแล้วแต่ความคุ้มค่าของแต่ละท่านนะครับ และอีกอันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันต่างคือตัวระบบตัวฟังก์ชันของตัวเกียร์นี่ เกียร์นี้นะ มันเป็นแบบใหม่แล้วคือการหิ้วเดิมทีเนี่ยมันกดหัวเกียร์ลงมาปุ๊บ แล้วกดไปแบบนี้ถ้าเป็นตัวเดิมนะถ้าว่าตัวใหม่ปุ๊บหิ้วแบบนี้ขึ้นไปแบบนี้เป็นกล้องถอยด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนมาแล้วก็ตัว Prime เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์ตกแต่งที่มีการตกแต่งหัวเกียร์มาสวยกว่านี้อ่ะไม่ใช่แบบเนี้ยแบบเนี้ยคือหัวเกียร์แบบตอนเดียวแต่ยังคงให้ USB แบบ Type C มาให้ USB แบบที่เป็น Type A แบบทั่วไป 5 แอมป์แบบปกติทั่วไปยังคงมีมาให้กล้องหลังมีมาให้และอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจากตัว Prime แล้วก็ Ultra คือตัวกล่องเก็บสัมภาระตรงนี้มาดูนี่ กล่องเก็บสัมภาระตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นแบบกดปุ๊บแล้วเปิดขึ้นมามีฝาปิด แต่พอเป็นตัวรุ่น Pro เนี่ยยกคอนโซลของ Single Cab เนี่ยเข้ามาใส่ มันก็จะเป็นในรุ่น Pro รุ่นนี้นะครับ แล้วก็นี่พวกนี้อุปกรณ์ตกแต่งต่างกันนะครับ ด้านข้างต่างกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครชั่งน้ำหนักว่าเฮ้ยไม่ได้ซีเรียสไม่ได้อะไรที่แบบ จำเป็นขนาดนั้นก็แบบเนี้ยโอเคแล้ว และอีกอันหนึ่งที่ต่างคือเบาะ เบาะ คนอีสานซะแล้วถอดเบาะ เนี่ยถอดเบาะได้เอาไปหุ้มได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดิมจากโรงงานเนี่ยมันเป็นเบาะผ้า ข้อดีของเบาะผ้าคือมันระบายความร้อนได้เร็ว เวลารถจอดร้อนๆในเมืองไทยเนี่ยก็จะระบายความร้อนได้เร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันดูแลยากเพราะมันเป็นผ้า รถสมัยนี้เนี่ยควรจะต้องเป็นอุปกรณ์ที่เป็นหนังทั้งหมดแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ให้ PVC มาก็ยังดี ส่วนฟังก์ชันจอนะครับ เหมือนกับรุ่น Prime ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย มีกล้องด้านหลังที่สามารถเปิดดูได้แบบทั่วไป แล้วก็เปิดกะเส้นกะระยะแบบนี้ วิธีการเปิดเดี๋ยวผมแยกคลิปนะครับ คลิปนี้จะไม่พูด เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะไปพูดถึงวิธีการเปิดตัวเส้นกะระยะจอดด้านหลังของในรุ่น Prime แล้วก็ในรุ่น Pro ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมไปสรุปท้ายคลิปให้ว่าฟังก์ชันตัวรถราคาเท่านี้เหมาะกับใคร แล้วก็มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็สำหรับสายไหนจะตรงกับรุ่นนี้แล้วก็ราคาเท่านี้บ้าง เดี๋ยวไปสรุปให้อีกรอบครับ คลิปนี้มาแบบรวบๆเร็วๆครับ ก็หลักๆผมอยากให้เห็นตัวบอดี้รถแล้วก็ไซส์ตัวรถที่มันเป็นตัวคันจริงของในรุ่น Pro รุ่น Pro มีรุ่นเดียวที่เปิดมาไม่มีเกียร์ออโต้มีแค่เกียร์ธรรมดาเท่านั้น และฟังก์ชันรถเนี่ยเหมาะกับใคร ราคาช่องว่างระหว่างตัวที่เป็นรุ่น Prime ที่เป็นเกียร์ธรรมดากับตัวรุ่น Pro เนี่ยห่างกันค่อนข้างหลายหมื่นอยู่ แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดีครับสำหรับสายแต่งอาจจะเหมาะเพราะว่าเขาไม่ได้ซีเรียสกับออปชั่นอยากได้ราคา 800,000 กว่า เป็นเครื่องยนต์ใหม่เป็น Hyper Power รวมไปถึงแชสซีที่เป็น Mega Frame ตัวใหม่แล้ว สายแต่งเอาไปเปลี่ยนแม็กไม่ได้ซีเรียสอยากได้ทรง อยากไปใส่ชุดแต่ง อยากเอาไปถอดกันชนออกให้มีอุปกรณ์ที่สามารถใส่ได้ก็สามารถเลือกรุ่นนี้ได้ แต่สำหรับบางคนที่ต้องการขับเดิมนะ ผมแนะนำว่าไปท็อปหรือว่าไปรุ่น Prime ดีที่สุด เพราะอะไรฟังก์ชันเนี่ยตัดไปเยอะเบาะหนังเนี่ยไม่คุ้มแล้ว ตัวปุ่มสตาร์ทหาย ตัวระบบหลาย ๆ อย่างอย่างคอนโซลที่เปลี่ยนไปก็ต่างกันพอสมควร และอีกฟังก์ชันหนึ่งของตัวรถที่ผมรู้สึกว่าไม่ควรตัดเลย เพราะมันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไฮไลท์แล้วก็เป็นพระเอกของรถรุ่นนี้ คือไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้าที่เป็นตัว LED คือเปิดตัวมา มันควรจะต้องมีทุกรุ่น 800,000 กว่าแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องชั่งน้ำหนักกันให้ดี วันนี้ผมพามาดูคันจริง อยากให้เห็นคันจริง เพื่อบอกแนวทางสำหรับใครที่ยังคิดไม่ออกว่ารถคันนี้จะไปในทิศทางไหน หรือใครที่เล็งอยู่แล้วยังไม่ได้ออกช่วงนี้ หรือใครจะออกช่วงนี้ก็สามารถโทรหาผมโดยตรงได้เลย หรือมาคุยกันก่อนได้แอดไลน์เข้ามาคุยรายละเอียดได้ หรือ เพิ่มผ่านตัว QR code ชุดนี้ก็สามารถคุยรายละเอียดกับทางผมได้เช่นเดียวกันครับ อย่าลืมนะครับ ผมรีวิวเอง ผมขายเอง รถคันนี้พามาดูแนวทางความชอบมีแตกต่างกัน ใครชอบแบบไหนก็ไปในทิศทางที่ตัวเองมองว่ามันคุ้มค่าที่สุด แค่นั้นพอวันนี้มาแบบเรียวๆ คลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง เราจะนำข่าวสารที่ดีนำข้อมูลดีๆมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่องเราอยู่เป็นประจำคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ